ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลดกรรม เพื่อขอขมากรรม เจ้ากรรมนายเวร เรื่องนี้บอกทางแก้ไขไว้เฉพาะคนที่เชื่อเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเท่านั้น หากท่านไม่เชื่อก็ขอให้ผ่านเลยไป ก่อนที่เราจะขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตอยู่ หรือไม่มีชีวิต เป็นจิตวิญญาณ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเข้าใจในเรื่องของอโหสิกรรมเสียก่อน หากเรามีความรู้ที่ถูกต้อง เราจะนำมันไปใช้อย่างมีประโยชน์ ถ้าเราไม่เชื่อเหมือนคนตาบอดก็จะไม่มีผลอะไร ในคำว่าอโหสิกรรมนั้นมาจากคำสองคำ คืออโหสิ เป็นคำภาษาบาลี แปลว่าได้มีแล้ว หมายความว่าได้ให้ผลสำเร็จสิ้นแล้ว กับคำว่า กรรม ซึ่งเป็นภาษาสันสกฤตที่แปลว่าการกระทำ หมายถึงการกระทำที่มีเจตนา อโหสิกรรมแปลรวมให้เข้าใจง่ายๆ ว่ากรรมที่ยุติไม่ส่งผลแก่ผู้กระทำกรรมอีกต่อไป กรรมที่ยุติส่งผลไม่ได้อีก มีหลายประการ จะอธิบายง่ายๆให้เข้าใจ คือกรรมไม่รู้จะส่งผลกับใคร เพราะได้บรรลุธรรมชั้นสูงไป ซึ่งพระนิพพานแล้ว จึงยุติไป หรือกรรมนั้นได้รับการชดใช้กันไปแล้ว หรือกรรมนั้นไม่สามารถส่งผลได้ เพราะมีกรรมที่หนักกว่าส่งผลอยู่ คอยจะส่งผล แต่ส่งผลไม่ได้สักที จนหมดหน้าที่ หมดเวลา หมดลำดับของกรรม อย่างไรก็ตามคนที่ทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว โดยมีเจตนาในการทำกรรมนั้น จะต้องได้รับผลกรรมตามแก่การกระทำของตน ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว คนที่เคยทำร้ายทำลายผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นกาย วาจา ใจ ทรัพย์สิน ถือว่าได้สร้างเจ้ากรรมนายเวรที่ได้ผูกพันกรรม ตามล้างตามผลาญกันไปทุกภพชาติ จนกว่ากรรมนั้นจะเป็นอโหสิกรรม ถ้ากรรมนั้นยังไม่อโหสิกรรม ก็จะต้องได้รับผลกรรมที่ทำมานั้น ซึ่งไม่จำเป็นต้องส่งผลเหมือนที่ทำมาในภพก่อน เช่น ภพก่อนอาจกลั่นแกล้งคนอื่นให้ติดคุกทรมาน ชาตินี้ตนเองอาจจะได้รับโทษถูกจำคุกหรือเดือดร้อนใจ การงานการเงินเคราะห์ร้ายต่างๆ ทำให้ตนต้องเสียใจทุกข์ทรมาน เสียทรัพย์สิน เหมือนถูกกักขังในกรงกรรม อยากให้ทราบตรงนี้เลยว่าแม้ยังไม่ได้รับผลกรรมในชาตินี้ไม่ได้แปลว่าไม่เคยสร้างกรรมหรือไม่มีเจ้ากรรมนายเวรแต่กรรมและเจ้ากรรมนายเวรก็จะติดตามไปส่งผลในชาติหน้าและชาติต่อๆไป จนกว่ากรรมนั้นจะเป็นอโหสิกรรมหรือกรรมยุติไป ตามที่บอกไปแล้ว ระหว่างนั่งรอผลกรรมกับการที่ลงมือทำให้กรรมนั้นยุติอะไรดีกว่ากันลองพิจารณาดู ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาแนะวิธีการอโหสิกรรมที่ถูกต้องและได้ผลเพื่อลดกรรมขอขมาขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรไว้ต้องทำพร้อมกันทั้งสองอย่างคือ 1. เราต้องให้อโหสิกรรม 2. เราต้องขออโหสิกรรมไปพร้อมๆกันทำไมต้องให้อโหสิกรรมก่อนเพราะการที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนั้นต้องมีกรรมร่วมกันนั้นอาจจะไม่ใช่ฝ่ายเจ้ากรรมนายเวรที่ถูกกระทำฝ่ายเดียวเราเองอาจจะโดนกระทำก่อนเล็กน้อยหรือมากก็ตามเรามีความโกรธแค้นอาฆาตจนต้องไปสร้างกรรมก่อกรรมใดให้เขาที่รุนแรงกว่าหนักกว่าจนเป็นเจ้ากรรมนายเวรข้ามภพข้ามชาติกันมา การให้อโหสิกรรมเพื่อให้กรรมเวรฝ่ายเราระงับก่อนเหมือนปล่อยเชือกในมือเราก่อนแสดงความจริงใจ เรามีจิตที่บริสุทธิ์ไม่เอาแล้วไม่คิดอาฆาตยกโทษให้ถ้ายกโทษให้ต้องยกโทษให้แบบจริงใจ แบบยกให้ขาดเมื่อเวลาผ่านล่วงเลยไปนานแค่ไหนก็ตามเราก็ไม่ควรพูดถึงไม่ควรเอ่ยชื่อเขาถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรเล่าให้ใครฟัง เพราะการเล่านั้นมักจะทำให้รื้อฟื้นเรื่องราวความรู้สึกเดิมๆว่าเขาได้ทำกับเราอย่างนั้นอย่างนี้จะทำให้ใจของเราไม่สงบกระเพื่อมขึ้นอีกนั่นก็ไม่ควรเล่าให้เรื่องที่ผ่านมามันตายไปกับเราเลยได้ยิ่งดีให้กรรมดีบุญของการให้อภัยมันส่งผลและติดตัวเราไปตลอดกาลในทุกภพทุกชาติ และเมื่อเราตั้งใจให้อโหสิกรรมแล้วจะต้องทำจริงให้มันมาจากหัวใจ ที่พร้อมจะให้อภัยในทุกเรื่องเป็นผู้ให้เสียก่อนเราต้องให้อโหสิกรรมต่อผู้อื่นรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งสองประเภทเสียก่อน ขอย้ำว่าทุกเรื่อง การให้อโหสิกรรมไม่ว่าเขาเคยโกงเงินเราเคยทำความเดือดร้อนให้กับเราเคยทำให้เราเสียใจขอให้คิดว่ามันเคยเป็นกรรมที่เราได้เคยไปทำเขาไว้ยิ่งเราเจ้าคิดเจ้าแค้นสิ่งที่จะโดนมันจะมอดไหม้ไม่ใช่คู่กรณีแต่เป็นเราเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปอย่าไปยึดติดยึดถือว่ามันยังคงอยู่และเป็นของของเราตลอดกาล วันนี้บ้านรถเงินในบัญชีลูกเมียผัวยังเป็นของเราแต่วันข้างหน้าเมื่อเราตายไปมันไม่ใช่ของของเราอีกต่อไปแล้วเอาแค่เมื่อวานหรือเมื่อ5 นาทีผ่านมาแล้วเรื่องที่เราได้ทำก็เป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว อีกไม่นานเราก็ต้องจากไปแล้วเมื่อเราจากไปแม้แต่น้ำที่เขาพากันมารดมือเราแม้แต่หยดเดียวเรายังเอาติดตัวไปไม่ได้เลยมีแต่กรรมดีและกรรมชั่วที่เราต้องนำพาไปด้วยทุกภพทุกชาติ เราต้องอยู่กับปัจจุบันกรรมทำวันนี้และเดี๋ยวนี้ให้ดีเพื่อจะให้มันส่งผลที่ดีในปัจจุบันเชื่อมต่อไปในอนาคตและไปลบล้างสิ่งที่เราเคยทำไม่ดีในอดีต เมื่อเราให้อโหสิกรรมแล้วการขออโหสิกรรมสำหรับเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตอยู่นั้นเป็นเรื่องง่ายๆที่เราจะไปขอโทษขอให้เขาให้อภัยในความผิดพลาดที่เราเคยทำกับเขาไปด้วยความรู้สึกสำนึกผิดไม่ใช่ไปเพราะต้องการจะเอาตัวรอดให้พ้นไปวันๆคนทุกคนเขาไม่ได้โง่ ยิ่งเจ้ากรรมนายเวรนั้นเขาเฝ้าดูเรามาตลอดถ้าเราโชคดีหน่อยเจอเจ้ากรรมนายเวรที่เคยร่วมสร้างบุญสร้างบารมีมีวิบากกรรมร่วมกันมาการขออโหสิกรรมนั้นคงง่ายดายมากแต่ถ้าเราไปเจอเจ้ากรรมนายเวรที่เขามีแต่ความโกรธแค้นเราก็ต้องใช้บุญและปัญญาเป็นตัวช่วย เมื่อเข้าทางตรงไม่ได้เข้าหน้าเจ้ากรรมนายเวรไม่ติดก็ต้องพยายามทำบุญใหญ่ด้วยการทำสมาธิทำวัตถุทานเช่นตักบาตรทำสังฆทานแล้วอนุโมทนาอุทิศบุญกุศลไปให้เขาด้วยกล่าวออกชื่อออกที่อยู่เขาก็ยิ่งดีถ้าเรารู้ตัวอยู่แล้วถ้าไม่รู้ตัวจะใช้คำว่าญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีสัตว์ใกล้ตัวคนใกล้ตัวเทวดาใกล้ตัวก็ดี และกล่าวขอให้อโหสิกรรมและขออโหสิกรรมกับเขาและพยายามทำทุกครั้งที่มีการสมาทานศีลการทำบุญทำทานการทำสมาธิขอให้เชื่อเถอะว่าบุญนั้นจะช่วยเราได้ทุกอย่างเจ้ากรรมนายเวรเมื่อเขาได้รับบุญที่เราอุทิศไปให้เขาก็จะเริ่มใจอ่อนเพราะบุญนั้นเขาไปมีส่วนช่วยให้เขาเป็นคนที่มีบุญมากขึ้นบารมีมากขึ้นวันหนึ่งเขาจะเข้าใจเรื่องของการให้อโหสิกรรมแน่นอน เรื่องของการทำบุญนั้นอาจจะเปรียบได้เป็นเหมือนกับการที่เราตั้งใจเอาเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยไปชำระแต่ตราบใดที่เจ้าหนี้เขายังไม่พอใจหนี้ก็ยังไม่จบการทำสมาธิเพื่อขออโหสิกรรมต้องทำด้วยความสำนึกผิดเท่านั้นและเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรพอใจและถ้าเขารับอโหสิกรรมก็เท่ากับหนี้กรรมที่เคยค้างค้างกันไว้ก็ทุเลาหรือหมดไป หลายคนที่เคยกลัวเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องกลัวอีกต่อไป จะบอกวิธีการง่ายๆ จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจ และเลิกราวางมือไปจากชีวิตของเรา และจะช่วยทำให้บุญทั้งหมดในอดีตชาติ ชาติภพปัจจุบันได้ส่งผลออกดอกได้อย่างเต็มที่ ชีวิตก็จะมีแต่ความรุ่งเรือง มีความสุข เมื่อกล่าวให้อโหสิกรรมแล้ว ให้กล่าวขออโหสิกรรมต่อไปดังนี้ การอุทิศบุญเพื่อขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ขอให้เริ่มทำสมาธิโดยทำจิตให้นิ่ง สาเหตุที่ครูบาอาจารย์ให้ทำแบบนี้ ก็เพื่อจะปรับสภาพตัวเราให้เหลือเพียงจิตที่บริสุทธิ์ที่สุด เป็นสภาวะจิตเหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่เราต้องการไปขออโหสิกรรม คือเปลี่ยนสภาพตัวเราให้เหมือนวิญญาณ ไปสื่อสารกับเขาได้ เราจะทำวิธีทำสมาธิไหนก็ได้ แบบใดก็ได้ อย่างที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดในสายครูบาอาจารย์ที่กล่าวมาว่า เมื่อเราทำสมาธิเข้าที่แล้ว เรารู้สึกว่าจิตเริ่มนิ่งแล้ว ให้ตั้งจิตแล้วกล่าวตามดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอเมตตา ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระคุณของครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณ และบุญกุศลทั้งหมดที่เคยทำมาในอดีตชาติ ชาติปัจจุบัน และในอนาคต ถึงเจ้ากรรมนายเวร ขณะนี้ ลูก ข้าพเจ้า ชื่อ เอ่ยชื่อตัวเอง บางคนเปลี่ยนชื่อ ใช้ชื่อปัจจุบันก็ได้ เจ้ากรรมนายเวรเขาตามเราที่จิต จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา หรือเปลี่ยนชื่ออะไร เขาก็รู้ทั้งนั้น กำลังทำสมาธิ เจริญภาวนาถึงเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า เทวดาใกล้ตัว คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ที่มาถึงตัวแล้ว และกำลังจะมาถึงตัว ในชาตินี้บัดนี้ ข้าพเจ้ารู้ดีแล้วว่า ได้สร้างกรรมทำเข็ญไว้มากมาย ให้แก่ท่าน ให้ท่านได้รับการพลัดพรากจากสิ่งที่ท่านรัก ทำให้ท่านต้องสูญเสียคนรัก ของรัก หรือชีวิต และทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ทำไปกับท่าน ทั้งในอดีตชาติ ชาติปัจจุบัน และในอนาคต ซึ่งมาในบัดนี้กรรมดังกล่าวกำลังส่งผลให้กับข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าประสบกับ บอกทุกเรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ทั้งเรื่องการเจ็บป่วย การงาน การเงิน การค้าที่ติดขัด ขอย้ำว่าต้องทุกเรื่อง เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรในเรื่องต่างๆ ที่มีหลายชุดหลายเรื่อง ได้รับรู้เหมือนกันกับเรา บอกเขาให้รับรู้ในสภาวะเป็นจริง ว่าเรากับอดีตชาตินั้นเป็นคนละคนกัน เราไม่สามารถรู้ว่าชาติก่อนเราทำอะไรไว้ แต่ผลกรรมยังตามมาอยู่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าผลกรรมมีจริง จากการที่เราประสบปัญหาต่างๆ และข้าพเจ้าได้สำนึกผิดแล้ว สำนึกในบาปบุญคุณโทษที่เคยทำมา ถ้าท่านพอใจในการทำสมาธินี้ และบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศไปให้ท่านตลอดเวลาที่ผ่านมา และจะกระทำอุทิศบุญกุศลไปให้ท่านตลอดไปนับแต่บัดนี้ และให้อโหสิกรรมต่อท่านทั้งหลาย และขอให้ท่านได้อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยนี้ ขอให้หนี้เวรหนี้กรรม เศษเวรเศษกรรมที่มีอยู่จงหมดสิ้นกันไป นับแต่บัดนี้ และขอให้ท่านนำเอาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้ากลับคืนไปด้วย และเมื่อเรากล่าวคำอโหสิกรรมทั้งหมดเสร็จสิ้น อย่าเพิ่งออกจากสมาธิ ทำสมาธิต่อไป จนกว่าจะถึงจุดที่เราพอใจ เมื่อออกจากสมาธิแล้ว ต้องทำการอุทิศบุญ และแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรอีกครั้ง เน้นอีกครั้งว่า ให้อุทิศบุญและแผ่เมตตา และกล่าวตามใบขออโหสิกรรมอีกครั้ง แต่คราวนี้เปลี่ยนจากคำว่ากำลังทำสมาธิ เป็นบุญกุศลจากการทำสมาธิ ก็จะถือว่าเราทำการขออโหสิกรรมเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับแหล่งที่มาข้อมูลดีๆแบบนี้ เพื่อนำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ